ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรัชนีชาแนลนะครับ ตอนนี้เรามีองค์ท่านหนึ่งเคยมาครั้งนึงครับ มาครั้งนี้มาบอกพร้อมเลขเด็ดทั้งสามตัวงวดที่แล้วบอกแค่ ห้าสามงวดนี้บอกทั้งสามตัวเลยครับ จะมีเลขไหนมั่งไปดูกันครับ คุณแม่ เป็นยังไงเนาะครับถาม หืมเป็นยังไงครับ อาการ
จ้าเพิ่นให้มาคาระคารวะแล้วนั่นล่ะ
คารวะเรา
จ้าได้และล่ะได้ตัวนี้
ได้แล้วบอก
ที่คุณแม่มาวันนั้นนี่นะใช่ไหม
จ้า
มาวันไหน
เดี๋ยวเดี๋ยวคุณแม่มาย้ำก่อนมาย้ำก่อนค่ะ
วันไหนเนาะงานนี่
โอ้วันที่เพิ่นวิ่งไปแล้วก็ชูสามนิ้วให้
โอ
พระไง
้ อืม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 
เนี่ยแล้วเพิ่นให้เนี่ยก็คือปู่ใช่ไหมคะ
จ้า
ปู่ให้ตัวไหนคะแม่
อันเพิ่นก็บอกว่ามีพระนำหนาหาเนาะเท่านั้นล่ะท่านก็ได้เท่านั้น
พระนำนาห้าห้าสามตัวเดิมบ่แม่
พระนำหน้าห้า
แม่จะ
พระเพิ่นเป็นนำหนาหาพระเป็นหยังกับ
พระเป็นอะไรเนาะงานนี้พระแม่ผมไม่รู้เลยแม่แม่บอกหน่อยเป็นไร
ตามตามตามจิตฉันเนาะ
แปด
ครับ
พระเพิ่นก็คือแปดเนาะ
แปดห้า
แปด
เออฉันก็ได้แล้วล่ะเท่านั้นล่ะ
เอา เป็นก็ได้แล้วอะคุณแม่อยู่บ้านแถวนี้ได้หนอ
แปดห้า ใช่ใช่ ใช่ค่ะแม่คุณ
อืม ไปแล้ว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 
ปู่ให้มาคารวะนะคะ
จ้ามีบ่ ได้ล่ะ
แปดอยู่หน้าห้าแม่บอก นั่นไง
อันอันเป็นเลขสามทั้งหน้าสี่แต่ทั้งหน้าแปดนี่บ่ประเทศนี้ฮะให้เนี่ย
หาก่อนสามอยู่หน้าแปดก็จะเป็นสาม
สาม แปดห้าไหมหาให้เนี่ยมีบ่
สามแปดห้า
จ้าเอาทั้งหน้าทั้งหลังก็ได้ว่าถ้ามันติด
มีไหม
สามห้า
นั่นไงสามห้าแปดเอาละ
ไปดูค่ะ
อืม นี่
สามแปดห้า
ตรงเอาเอาเอาไม่เอาตัวไหนนะ
แต่ก็น่าสี่ไปนะ
สาม
สามห้าแปดแปดหนึ่งเจ็ด
ตึงบน
สามแปดห้าข้างหลังอยู่นี่เลยครับ
เสร็จแล้ว
เอาตรงตรง
เออ
เออถึงว่า
ตรงเป๊ะเลย
ตรงเป๊ะ
เนาะ
มาแน่แล้วไหมเนาะไหนโชว์หน่อยครับ
อ่าเพิ่นให้ตัวใดก็สิเอาตัวนั่นละห้ามันได้เลขรางวัลที่สอง
ไหนโชว์หน่อยโชว์หน่อยโชว์หน่อย
สามสามเก้า
สามสี่ห้า
อืมถือหน่อยไหมถือหน่อย
ห้ากับสองสามสาม
อ่า
อืมสวยสวยสวย
เก้าสามแปดห้า
ฮะ
คุณแม่คนบ้านแถวนี้บอกครับเนี่ย
สามแปดห้า
จ้าอยู่แถวนี้ล่ะ
งวดที่แล้วมาคุณแม่วิ่งหนีออกมาเลยเนาะ
เอออย่าเว่ามันมองหันอายเจ้าของ
ว่า อืม อะไรมาเหรอ
อายเท่าใดอายนี่
พันหนึ่งครับ
แบ่งเครื่องมาได้บ่
เบิ้งเขา
แบ่งมาได้ครับ เป็นเลขชุดห้าใบ
ห่วย
เอา
เอา
ซื้อนะคะห้า
ได้ไปแล้วนะครับเนาะ
เอาสองสามสี่ห้าเด้อผู้ขาเด้อให้เพิ่นรางวัลที่หนึ่ง
สามแปดห้า
สองสามสี่ห้า
สามสามเก้าสามแปดห้าลอตเตอรี่ของคุณแม่
อืมไปแล้ว
ไปแล้ว วันก่อนมาใบ้ค่ะวันนี้มาจับลอตเตอรี่แล้วบอกว่าปู่ให้แล้ว
เอ๊ะไหนรถ แค่อยู่แถวนี้บอกเหรอ
ใช่เดินฝั่งนี้ทุกวันเลย
อืม
มันจะอยู่หลัง
เอ้ารถอะไรนั่นนี่เหรอรถน่านบ่ สนามบินน่านบ่ หลังจากองค์มาเมื่อสักครู่เนาะ แล้วก็ได้ลอตเตอรี่ไปแล้วนะสมใจนะครับ โอ้ย บ้านใครฝนตกหนาวไหมเนาะนี่ครับเนี่ย แต่นี่หนาวด้วยครับด้วยโอ้มี พี่คนหนึ่งนั่งสมาธิอยู่ครับ วันนี้มีเหตุการณ์แปลกๆแต่เช้าเลยครับ มีองค์มาลงแต่เช้าเลยวันนี้ครับ คุณพี่นั่งสมาธินี่คุณพี่จุดได้ธูปหน่อยเนาะเห็นจุดธูปมาอยู่ ส่วนคุณแม่เมื่อสักครู่เนาะ ไม่ให้เรามีพระอยู่นำ มีพระ อยู่นำอยู่มีพระ อยู่ก่อนเลขห้าไว้อย่างนั้น คุณแม่ก็เลยตีเป็นแปดห้านะ หลังจาก วันก่อนนะเคยมาครั้งหนึ่งนะเมื่อกี้นิ้วให้เราว่า สามกับห้าเอาแปดมาใส่นะเมื่อกี้ก็ได้ลอตเตอรี่ไป สามแปดห้านะสามแปดห้าแปดห้าสาม นะครับ เป็นยังไงคุณพี่ <laughs> ได้เลขตัวไหนนะครับ จุดธูปเราเห็นเมื่อสักครู่เห็นจุดธูปอยู่
เนี่ยเดี๋ยวจะไปดูเนี่ย
อืมไปดูนะครับคุณขอนั่งสมาธิขอปู่อยู่บ่ครับเมื่อกี้นี่
ถวายปู่ค่ะ
ขอถวายปู่มาจากไหนครับ
มาจากกรุงเทพเลย
มาจากกรุงเทพเลยบอกครับนี่มาคนเดียวบอกครับ
มากับน้องเมื่อกี้สามสี่คนค่ะ
อืมได้โชคกับตำหนักเราบ่
ได้ไป หน่อยแสนกว่าบาท
แสนกว่าบาทอืมเห็นคุณพี่นั่งสมาธินะตั้งใจนั่งสมาธิมากเลย นะเดี๋ยวไปดูตัวธูปกับคุณพี่ดีกว่าเนาะนำผลไม้ทั้งเก้าอย่างนะมาถวาย
ไข่ต้มด้วย
ไข่ต้มด้วยโอ้ไข่กี่ฟองครับ
ร้อยฟอง
เก้า ปอกมาแล้วสาม
ออกถวายเลย
ปอกสามนะครับก็เป็นเก้าสิบเจ็ด นะมาดูเลขธูปอุ้ยหนาวไหมครับนี่ โอ้ยหนาวเนาะ
โอ้ยสวยจังเลยอ่ะ
เลขอะไรครับ
เจ็ดแปดหก
เจ็ดแปดหกไหนน้อยเหรอ
นี่ค่ะนี่ค่ะ
โอ้เจ็ดแปดหก
นี่พิงที่หินไว้เนี่ย
เหมือนห้าเลย
หกค่ะหก
หกหรือห้าอ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวชัดๆก่อน
หกค่ะหก
นี่เถอะ
หกเจ็ดแปด
จะเลขมันหมุนห้านะ
แปดหก
ฮะ
มันห้านะ
จิ๋ว มาดูสิ
เอา ไม่ห้าก็หกนี่แหละเอาเนาะ
ไหน
ลองแปลงเลขเอา
หก
เจ็ดแปดหกเอาตรงทุกตัวนะครับ
หก
ขอตัวกลางมีกลางมีแปดโอ้สวยมากสวยมากคุณพี่มาจากกรุงเทพ
จิ๋ว
แปดห้า
มาดูที่เลขอะไรเนี่ย ของคุณเนี่ย เนี่ย เลขอะไรเนี่ย
นะเชิญกันดูเชิญกันดู
เจ็ดแปดห้าอ่ะ
นั่นเห็นไหมเจ็ดแปดห้าเอาหกก็ได้
ห้าหรือหก หก
มองไกลๆเป็นหกนะ
แปลงเลขเอาค่ะคุณแม่
ไหนไหน
แปลงเลขเอาแปลงเลขเอา
แปดห้า
ถ้าหกก็จะ
อ่ะเห็นห้ากันอีกแล้ว
อ่าหน้าหกเป็นเก้าได้เอา
แปดเก้า
เดี๋ยว
นะครับ
เจ็ดแปดห้าเจ็ดแปดหกเนาะ
งวดก่อน ถูกงวดไหนเนาะครับที่ว่าได้เป็นแสนนี่
วันนี้แหละค่ะ
งวดฮะ งวดที่แล้วบ่
ที่ผ่านมา
งวดที่ผ่านมานะครับงวดที่ผ่านมา
แสนนะคะ
มาครั้งแรกบ่ครับ
แก้บน
มาแก้บนนะมาแก้บนครั้งแรกนะเอ้า ขอให้คุณพี่ดวง
แปดห้าป้า
เจ็ดแปดห้าเอ้ายืนยันอีกทีคือเจ็ดแปดห้า
ตรงนั้นไม่เต็มแล้ว
เนี่ย จิ๋ว
จ้า
เห็นปู่เปล่าเนี่ย สาธุปู่เลย
ส่วนท่านองค์เมื่อสักครู่เนาะเห็น ให้เรานะพระนำหน้าเลขห้านะครับก็เลยตีมาเป็น แปดห้าสาม สามห้าแปดอะไรประมาณนี้แหละ นะวันนี้มีอะไรคึกคักแต่เช้าเลยนะในขนาดฝนตกหนาวขนาดนี้ เอฟ ซี ยังเดินทางคุณแม่มาจากไหนครับนี่
จากอยู่น้ำมนต์เรา
อยู่นามนนี่เองบ่ หนูนามนนี่เองนะครับอ่ะขอบคุณครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ